ทำไมคุยไกลจังอะตรงนี้ไม่ได้หรอ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่
มันไม่ยอมไป
ไปก็คุยไปเลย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 
นั่นนะ
ไม่คุยเลยอ่ะ
พูดเลยฮะ
แก๊งอะไรแก๊งอะไรวะ
คือตอนนี้พี่อยู่หนูอยู่ต่างคนต่างเป็นหัวตี้อะจริงๆมันเริ่มได้เลยไหมเอาจริงๆ
ก็ยังไม่เริ่มค่ะเนี่ยต้องคุยกับเพื่อนก่อน
มัน story มันรอ
จริงๆจริงๆแล้ว story มันรอไม่ได้ใช่ค่ะแต่การที่คุณจะมาชิงสูตรอะต้องทำตามเงื่อนไขของผู้ที่ถูกท้าชิง
ก็ตอนนี้ไม่อยากชิงอยากตีอ่ะ
ถ้างั้นผมไม่ขอชิงผมจะขอเล่น story กับคุณก่อนได้ไหมครับ
อ้าวจะไม่ได้เรื่องอะไรคะ
ก็คือผมไม่ชอบปากคุณอะ
ปากหมาไงครับ
ไม่มันเป็น story ไปแล้วอย่างเงี้ยนะ
ใช่คือ
แบบที่มาร์คบอกอะ
รู้เปล่า
ไอ้แจ๊ดอะไอ้
มันก็ยังไม่มี story ชิงสูตรมันก็เป็น story ไปเลยดิงั้นนะ
มันก็เป็น
แล้วเขาก็ต้องใส่สูทนะเขาต้องใส่สูท
ใช่ใช่คือมันเป็นขั้นเป็นตอน
แล้วเขาจะเอาสูตรมาจากไหนอะ
กินข้าว
แล้วเขาใส่สูตรไม่ได้ไง
ว่าไงก็สูตรเขาได้ไง
ไม่สูตรเขาใส่ไม่ได้
ไม่คือ
เขาไม่
สูตรอะ
ไม่มึงฟังนะเขาอะมีเหรียญตามกฎทุกอย่างเว้ยแต่แค่สีมันเหมือนมึง
เขาไม่ให้ใส่สีเดียวกัน
ใช่
อันนี้ไม่ชิงไงครับไม่ชิงไงครับไม่ชิง
เดี๋ยว
ทำไมมึงไม่ทำให้มันตามกฎวะกูไม่เข้าใจ
ไม่ได้ชิงกูจะเล่น story มึง
ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
คือมันทำ story ได้ถูกป่ะไอ้เพราะว่ามันมีเหรียญแล้ว
รู้แต่
แค่สีมันไปเหมือนกัน
ไม่มึงชิงสุดก่อนมึงเข้าใจป่ะ
กูรู้
มึงจะป้า
ไม่เขาตีกันนะครับพี่ชาย
แจ้งแม่งสัตว์ไม่โคตรโง่เลยเฮียเล่นแล้วมันมาจากซับ
ได้ดับดีกว่า
ถูกป่ะมาร์คกูเข้าใจถูกใช่ไหม
มาร์คเฮียละเฮ้ย
ต้องชิงสุดก่อน
นี่ไงก็ให้เขาชิงกันไปดีชิงกันเลย
เฮ้ยตำรวจเฮ้ยคุมสถานการณ์เลยตำรวจ
เฮีย
มึงก็ถามเขาก่อนไหมเขาจะหยุดไหม
ควาย
ตำรวจเล็งปืนอย่างเดียวเลยไม่ยอมยิงสักที
ยิงไม่โดนด้วยนะยิงไม่โดน
ตำรวจมึงเป็นแพ้ไม่ดีมีเป้ากลางจออ่ะ
เอ้ย
เอาเลยตำรวจเรายังไม่หยุดนะ
ตำรวจไม่ยิงสักทีแล้ว
มึง
มึงมี
ควบคุมสถานการณ์
สงสัยต้องตายกันหมดก่อนอ่ะ
มึงมีดอกนะมึงยิงดอกนี่โอ้โหมึงยิงอะไรเนี่ยตลอ
เราไม่มีบางกลางจอยิงไม่โดน
ตำรวจ
มึงเล็งนาน
ตำรวจยิงก่อนตำรวจเล็ง
ไอ้เหี้ยลุงปตทนี่หว่า
เล็งนานเกินเล็งนานเกิน
อ๋อรู้
นี่มันลุงปตทนี่หว่า
ลุงหนึ่งนะทางสายตาฟ้ามัว
อะไรไม่ดีหรอ
หรือไงไอ้เล็งโคตรนานเลย
เหี้ยลุงปตท
เฮ้ยกูนะกูตายแล้วนะเนี่ยเหี้ยล่วงหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ยิงไม่โดนเลย
ไอ้เหี้ยลุงปตทไอ้เหี้ยเล็งนานจัดไอ้เหี้ยพวกหนีหมดแล้วสัตว์
ยังไม่จับอีกหนียังไม่จับอีก
หนี
ยังไม่จับเลย
ไม่จับดิไอ้เหี้ยลุงไม่เมาเหล้าขาวอะวะ
คือมันดีเลยเว้ยเพื่อนคือมันดีเลยเว้ย
สมองดีเลย
ยิงไปแล้วปุ๊บไอ้เหี้ยตัวเขาไปไหนก็ไม่รู้
ดับไปดับเดือปะ
ไปดิไปดิ
ไปเถอะไป ไปไหนอะ
เอ็มเดียวรถเขาไปเก็บก่อน
ไปไปไป
เฮ้ยไปด้วยดิ โอ้ไอพวกเทียนั่นก็แมนเกินบัฟผู้หญิงนี่
บาบุย
ไม่แต่คือตามอันนี้แล้วมัน
ไม่
ไอ้เฮียยังเดือดเลยวะ นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเกาะติดสถานการณ์นะครับทุกคน นะจ๊ะ นะจ๊ะ พอไอ้ดับก่อนเปล่า มา ให้ดับก่อนไหม ให้ดับก่อนไป
อุ้ย
อย่าขึ้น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 
โดนกระทืบอ่ะ
อย่าทำหนู
อย่าทำผม
โอ้ย
ใจเย็นครับเราแสดงเหมือนกันครับเฮ้ย จะตาย
พีท
รอ
วันเลนคือข้างบนอยู่
ช่วยน้องด้วย
ขึ้นไม่ได้นะครับผมขึ้นไม่ได้นะครับผมมันต้องลงมาแล้วครับถ้าคุณจะเก็บ ขึ้นไม่ได้นะจ๊ะ
อย่าทำผม อย่าทำน้อง
อาหารจะหมดแล้ว
ไม่ต่อยไม่ได้มันเป็นกิจกรรมไง
แต่ได้
เฮ้ย
อ่ะอุ้ยทำไมเขาเฉียวไปแบบนั้น
เองบอกดีขึ้นบนไม่ได้นะถ้าไม่ถ้าคุณจะเก็บอะคุณต้องลงมานะครับ
ลงมา
ขึ้นไม่ได้นะครับขึ้นไม่ได้นะ
น้องปิ่นโตเต็มห้ามทำน้อง
ขึ้นไม่ได้นะครับบนกล่องอะ
สวัสดีครับพี่ชาย
แจกแล้ว
จะทำน้องชาย
ไม่โดน
ยับตึงมาก
พีท ดีๆนะ
อย่าทำน้องนะ
เอาละ
พี่ โอเคครับ
อย่าทำน้องนะปิ่นโตน้องเต็ม
พี่มีบิ๊กเซฟป่ะ
น้องกระพงกระเพกอะไรเงี้ย
ซื้อ
พี่เก็บดีกว่าพี่เก็บดีกว่าพี่เก็บพี่เก็บ
เออแล้วเรายืนเก็บดีกว่าพี่อาศัยกันดีกว่าว่าใครนิ้วเร็วอะไรเงี้ย
ใช่
ใครมือไวอะไรเงี้ยพี่
กู
มาตายจะทำตายเนี่ยทุกคน
กด E ค้างระวังหลุดนะครับ
กด E แล้วกด X อะทำให้กดเร็วขึ้นนะ เก็บเร็ว
ใช่หรอใช่หรอขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
กดได้ยัง
เฮ้ย อัพเพื่อน ไม่มึงกับกูเพื่อนกูได้เลย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะ
ใช่หรอ
เออฝั่งนู้น
ไอหัวแดงไอหัวทองไอหัวทองอ่ะ
หัวทองหัวทองจะตายแล้วจะตายแล้ว
จัดเลยเร็วจัดไอ้เหี้ยตั้งแต่กี่ไอหัวทองไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อดำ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 เร็ว
เร็วลูกชาย
เร็ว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 
เอาดิทีบเร็วนี่ยงนี่ยงตีนี่
นี่
ลงจงตีเออ
ตาย
นี่กูนี่กูนี่
เอาเลยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ตายแล้วยงตีนยงตีนยงตีน
ไม่ใช่ไม่ใช่เอานั้นโอ้
ไม่ใช่เฮ้ย
ใช่
หัวทอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฝั่งนู้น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 
เอาตายแล้วโอเค
แล้วใครได้วะเนี่ยแล้วใครได้อ่ะ
พี่แจ๊ด
แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
แจ๊ดไปเพื่อนแล้วกวนวีเพ่
อดัมอะไรพี่อดัมกดหลังสุดเลย
ดำดำ
ที่หลังผม
ก็ดูแล้วครับมือใครเร็ว มือใครเร็วอะไรเงี้ย
ใครได้กูกระทืบ
มือใครเร็วอะไรเงี้ย
ดาวินไอ้เหี้ย
เหี้ยเหรียญ
เดี๋ยวไม่ได้เหี้ย